ผมไม่ได้จะขู่นะ แต่มีความเป็นไปได้ว่ากาแล็กซี่ทางช้างเผือกของเราตั้งอยู่ในส่วนที่เรียกว่าอวกาศที่ว่างเปล่า เป็นบริเวณที่มีสสารค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับส่วนอื่นๆของจักรวาล และมีความหนาแน่นน้อยกว่าส่วนอื่นๆในจักรวาลมาก กล่าวอีกนัยหนึ่ง เราอาจอยู่ในฟองอากาศที่อยู่ในเค้ก ถ้าเป็นแบบนั้นจริง นั่นหมายความว่าเราโดดเดี่ยวกว่าที่เราคิดไว้มาก ในจักรวาลของเรา กาแล็กซี่จะเคลื่อนตัวออกจากกันอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เข้าใจว่าพวกมันเคลื่อนตัวออกไปไกลแค่ไหน นักวิทยาศาสตร์ใช้สิ่งที่เรียกว่าค่าคงที่ฮับเบิลเลเมตมันเหมือนมาตราวัดความเร็ว แต่ใช้กับกาแล็กซี่ อย่างไรก็ตาม มีความลึกลับของจักรวาลที่เรียกว่าความตึงเครียดของฮับเบิลเป็นการท้าทายสิ่งที่เรารู้เกี่ยวกับการขยายตัวของจักรวาล นักวิทยาศาสตร์เคยถือว่าค่าคงที่ฮับเบิลเลเมตเป็นสิ่งที่เชื่อถือได้ แต่การสังเกตล่าสุดของเราตั้งคำถามถึงความน่าเชื่อถือนี้ ความเร็วที่เราเห็นในชีวิตจริงไม่ตรงกับระยะทางที่เราคำนวณและคาดการไว้ พวกเขาไม่แน่ใจว่าทำไมมันถึงไม่ตรงกัน นักวิจัยติดตามการเคลื่อนที่ของซูเปอร์โนวาและพบว่าจักรวาลที่อยู่รอบๆเรานั้นดูเหมือนจะขยายตัวเร็วกว่าจักรวาลโดยรวม มันเหมือนกับกำลังหลีกเลี่ยงเราโดยเฉพาะ หลังจากการพิจารณาเรื่องนี้แล้ว พวกเขาก็เริ่มคิดว่าเราอาจจะอยู่ในความว่างเปล่าของจักรวาล ความว่างเปล่าของจักรวาลคือช่องว่างที่กว้างใหญ่ระหว่างกาแล็กซี่ มันทำให้โลกของเราดูเหมือนฟองน้ำขนาดใหญ่ กลับไปที่จุดเริ่มต้นกัน เพียงเสี้ยววินาทีหลังบิ๊กแบง หลังจากจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง เอกภพก็เป็นพลาสมาร้อนที่ถูกบีบอัด มีการแปรผันของความหนาแน่นเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เรียกว่าความผันผวนของควอนตัม หลังจากบิ๊กแบงจักรวาลเริ่มขยายตัว ความผันผวนของควอนตัมก็เพิ่มขึ้นพร้อมๆกัน ทำให้เกิดบริเวณที่มีความหนาแน่นของสสารต่างกัน ด้วยเหตุนี้จักรวาลจึงไม่ได้ขยายตัวทุกที่อย่างสม่ำเสมอ แต่มีสสารจำนวนเล็กน้อยที่เริ่มรวมตัวกัน ระยะเวลาที่ยาวนานทำให้เกิดโครงสร้างขนาดใหญ่ที่เรียกว่ากาแล็กซี่ กาแล็กซี่ถูกจัดเรียงอยู่ในกำแพงขนาดใหญ่ และเส้นใยที่มีช่องว่างขนาดมหึมาอยู่ระหว่างนั้น และช่องว่างเหล่านั้นคือความว่างเปล่า หรือที่เรียกว่าอวกาศมืด ช่องว่างเหล่านี้ไม่ได้ว่างเปล่าจริงๆ พวกมันเก็บสสารไว้มากกว่า 15% ของปริมาณสสารที่พบโดยเฉลี่ยทั่วจักรวาล พวกมันยังคงมีก๊าซ ฝุ่น สสารมืด แม้กระทั่งดาวฤกษ์และกาแล็กซี่ อย่างไรก็ตาม พวกมันมีความหนาแน่นน้อยกว่าบริเวณที่มีกาแล็กซี่ ประมาณ1 ใน 10 ของความหนาแน่นของสสารโดยเฉลี่ย เราจึงถือว่าพวกมันเกือบจะว่างเปล่า โดยปกติแล้ว พวกมันจะมีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 30-300 ล้านปีแสง นั่นเป็นระยะทางที่ใหญ่มาก แม้ในระดับอวกาศ เพื่อการเปรียบเทียบ ดาวเคราะห์และเนบิวลาส่วนใหญ่ที่เราพบจนถึงตอนนี้ มีระยะห่างจากเราหลายร้อยหรือหลายพันปีแสง แต่สำหรับช่องว่างนี้ ถ้าคุณไปอยู่ตรงกลางสักช่องหนึ่ง มันจะดูเหมือนความมืดไร้ที่สิ้นสุด ดาวฤกษ์ที่อยู่ใกล้ที่สุดจะอยู่ไกลจนแทบมองไม่เห็น ความว่างเปล่าบางอันใหญ่เป็นพิเศษ พวกมันเรียกว่า supervoid อันที่ใหญ่ที่สุดที่เรารู้จักเรียกว่า Giant Void มันใหญ่มากจนเราจินตนาการถึงขนาดของมันไม่ออก มันอยู่ห่างจากเรา 1,500 ล้านปีแสง และมีเส้นผ่านศูนย์กลาง 1,000 ถึง 1,300 ล้านปีแสง ใช่ มันเป็นสุญญากาศมืดขนาดยักษ์ แต่ถึงแม้เป็นสุญญากาศยักษ์ขนาดนี้ มันก็ไม่ได้ว่างเปล่าทั้งหมด Giant Void มีกระจุกกาแล็กซี่ 17 แห่งในพื้นที่ของมัน อย่างไรก็ตาม มันอาจยังไม่ใช่ความว่างเปล่าที่ใหญ่ที่สุด ยังมีสิ่งที่เรียกว่าจุดเย็น CMB มันเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่และเย็นผิดปกติในจักรวาล ที่เราเห็นผ่านคลื่นไมโครเวฟ มันเห็นชัดมากบนแผนที่จักรวาล ด้วยอุณหภูมิที่ต่ำอย่างไม่น่าเชื่อ และนักวิทยาศาสตร์ใช้เวลาหลายปีเพื่อพยายามค้นหาว่าสิ่งนี้คืออะไร ในปี 2015 นักวิทยาศาสตร์เสนอว่ามันอาจจะเป็น supervoid และอาจเป็นสถานที่ที่ใหญ่ที่สุดที่เคยมีมา เนื่องจากความแปลกใหม่ของมัน พวกเขาจึงเรียกมันว่า Great Void ถ้าเป็นแบบนั้น สถานที่ว่างเปล่านี้จะมีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 1,800 ล้านปีแสง ซึ่งใหญ่กว่าช่องว่างทั่วไปประมาณ1,000 เท่า ไม่ใช่ทุกคนที่คิดว่ามันเป็นไปได้ นักวิทยาศาสตร์จึงโต้เถียงเรื่องนี้กันอยู่ระยะหนึ่ง มีอีกทฤษฎีที่น่าสนใจเกี่ยวกับสถานที่นี้ นักวิจัยคนหนึ่งเสนอว่ามันอาจเป็นร่องรอยการปะทะกันของเรากับโลกคู่ขนาน เป็นสมมุติฐานที่ค่อนข้างท้าทาย แต่น่าเสียดายที่เราไม่สามารถยืนยันหรือปฏิเสธได้ ด้วยเทคโนโลยีในปัจจุบันของเรา ไม่ว่าในกรณีใด เมื่อจักรวาลขยายตัว ช่องว่างเหล่านี้จะขยายขึ้น และกำแพงที่เชื่อมต่อจุกกาแล็กซี่จะยืดและแตกออก ในที่สุดช่องว่างก็จะรวมกัน ปล่อยให้กระจุกกาแล็กซี่ที่ยึดเหนี่ยวกันด้วยแรงโน้มถ่วงกลายเป็นเกาะในความว่างเปล่าที่กำลังขยายตัว กล่าวอีกนัยหนึ่ง ไม่ช้าก็เร็ว ความว่างเปล่าขนาดยักษ์จะกลืนกินทุกสิ่งในโลกของเรา แต่ปรากฏว่าเราอาจเป็นสิ่งที่หายากใน supervoid เป็นหนึ่งในสสาร 15% นี่จะอธิบายได้ว่าทำไมกาแล็กซี่อยู่รอบๆเราค่อนข้างน้อย ถ้าการค้นพบนี้เป็นจริง จะเป็นการท้าทายโมเดลมาตรฐานของจักรวาลวิทยาที่เราสร้างขึ้น จากทฤษฎีของอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ นั่นหมายความว่าแรงโน้มถ่วงโดยทั่วไปแตกต่างไปจากที่เราคาดไว้ ตามโมเดลมาตรฐานไม่ควรมีความหนาแน่นที่น้อยเกินไปแบบนี้ ด้วยเหตุนี้ นักวิทยาศาสตร์ต้องสำรวจและพิจารณาแนวคิดนี้อย่างละเอียด มันอาจท้าทายความเข้าใจพื้นฐานด้านฟิสิกส์ของเรา นักวิทยาศาสตร์เรียกสิ่งนี้ว่า The Local Hole การค้นพบมันอาจเป็นแนวทางในการอธิบายทฤษฎีแฟร์มี่พาราด็อกซ์ ทฤษฎีนี้เสนอว่าในส่วนนี้ของจักรวาล จุดที่โลกของเราตั้งอยู่ โอกาสในการเกิดสิ่งมีชีวิตฉลาดฉลาดนั้นมีต่ำมาก แต่อาจจะมีสิ่งมีชีวิตฉลาดฉลาดอยู่เต็มไปหมดที่ไหนสักแห่งนอก supervoid นี้ แต่ไม่ได้หมายความว่าเราควรสิ้นหวัง หรือชีวิตที่อยู่ใกล้ๆนั้นเป็นไปไม่ได้ ที่จริงแล้ว ชีวิตในจักรวาลอาจเป็นเรื่องธรรมดามากกว่าที่เราคิดไว้มาก เรารู้ว่าดาวเคราะห์ชั้นใน เช่นดาวพุธและดาวศุกร์ไม่เอื้อต่อชีวิต เนื่องจากสภาวะที่รุนแรง อย่างไรก็ตาม ดาวศุกร์ดูน่าสนใจ เพราะถึงมันจะเป็นดาวเคราะห์ที่มีพิษร้ายแรง แต่นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามันมีลักษณะคล้ายโลกในอดีตมาก มันอาจเคยมีสิ่งมีชีวิต น่าเสียดายที่มันอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากเกินไป และสภาวะที่เหมาะสมก็หายไปตามกาลเวลา แต่มีความเป็นไปได้ที่จุลินทรีย์จะอยู่รอดในเมฆที่อยู่สูง ดาวอังคาร ทะเลทรายที่หนาวเย็น อาจเคยเป็นสถานที่ที่ดีกว่านี้ ซึ่งมีแม่น้ำและทะเลสาบ แม้ตอนนี้มันจะไม่มีชั้นบรรยากาศคอยปกป้อง แต่มันอาจเคยมีสิ่งมีชีวิตอยู่ ถ้าเป็นแบบนั้น มันจะเหลือซากฟอสซิลไว้ จุลินทรีย์ใต้ดินก็อาจจะยังอยู่ เราจะค้นพบสัญญาณของพวกมันบ้างแล้ว แต่ยังคงถกเถียงกันอยู่ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นแบบออร์แกนิกจริงหรือไม่ ดาวยักษ์ก๊าซอย่างดาวพฤหัสและดาวเสาร์และดาวยักษ์น้ำแข็งไม่เหมาะสำหรับสิ่งมีชีวิต แต่ดวงจันทร์ของพวกมันมีความหวัง ยูโรปามีมหาสมุทรอยู่ใต้พื้นผิวน้ำแข็ง เป็นจุดที่มีความเป็นไปได้สูง เอนเซลาดัสปล่อยน้ำสู่อวกาศ โดยมีโมเลกุลที่ซับซ้อน ซึ่งบ่งบอกถึงความเป็นไปได้ และไททันก็มีลักษณะพิเศษ มันมีวัตถุของเหลวอยู่บนพื้นผิว แม่น้ำและทะเลสาบไฮโดรคาร์บอน แม้อุณหภูมิที่เย็นจัดจะไม่เหมาะกับสิ่งมีชีวิต แต่นักวิทยาศาสตร์ก็คิดว่ามันอาจจะ support ชีวิตด้วยเคมีประเภทอื่นหรือไม่ อย่างไรก็ตาม เราต้องใช้เวลาหลายทศวรรษในการตรวจสอบสิ่งเหล่านี้ และศึกษามันอย่างเหมาะสม เราไม่ได้ส่งอะไรไปเลย นับตั้งแต่ยาน Voyager 2 แต่ถ้าเราโชคดี เราอาจสำรวจระบบสุริยะของเราในช่วงศตวรรษที่ 21 ไม่ว่าในกรณีใด ระบบสุริยะของเรามีศักยภาพในการกำเนิดชีวิต ไม่ต้องพูดถึงดาวเคราะห์และกาแล็กซี่ทั้งหมดที่เราพบใกล้เคียง การคาดการณ์ของเราชี้ให้เห็นว่าจักรวาลที่สังเกตได้ ซึ่งเป็นจักรวาลที่เราเห็นนั้น อาจมีดาวที่สามารถอยู่อาศัยได้ประมาณ 5.3 ล้านล้านดวง หนึ่งในดาวที่มีแนวโน้มมากที่สุดคือ Kepler 186f มันเป็นดาวเคราะห์ที่มีลักษณะคล้ายโลก ซึ่งใหญ่กว่าโลกเพียง 10%มันโคจรรอบดาวฤกษ์แคระแดง ซึ่งเป็นดาวฤกษ์ที่มืดกว่า เย็นกว่า และมีอายุมากกว่าดวงอาทิตย์ของเรา และอยู่ห่างออกไปแค่ประมาณ 490 ปีแสง อาจจะฟังดูเหมือนมาก แต่อย่าลืมว่าซูเปอร์วอยที่เราพูดถึงนั้นมันใหญ่ขนาดไหน ดังนั้นแม้เราจะอยู่ในซูเปอร์วอยจริง ๆ เราก็ยังโชคดีที่มีกาแล็กซี่และดาวเคราะห์มากมายอยู่รอบๆ และถ้าวันหนึ่งเราค้นพบวิธีเดินทางข้ามจักรวาล การออกจาก local hole ก็คงไม่เป็นปัญหา